สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามทุกท่านวันนี้ อาจารย์ขอเชิญทุกท่านมาฟังคำทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะแม ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนแห่งการเปิดโชคลาภ การเงินที่คล่องตัวและโอกาสทองในหลายด้าน อาจารย์อยากให้ทุกท่านตั้งใจฟัง เพราะสิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้ เป็นการรวมพลังของดวงดาว และพลังบุญบารมีที่ท่านสร้างมาทั้งชีวิต เดือนตุลาคมนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ถือเป็นเดือนแห่งการเปิดรับโชคลาภอย่างแท้จริง ทั้งด้านการงานการเงินและความรัก พลังจากดาวสุภเคราะห์ส่งผลให้ท่านมีโอกาสทองหลายด้าน คนที่ตั้งใจทำงานและอดทนมานานจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน การงานที่เคยติดขัดจะเริ่มไหลลื่นมีโอกาสใหม่ๆ ที่ท่านอาจไม่เคยคิดว่าจะได้ด้านโชคลาภและการเงินเดือนนี้ ถือว่าดีเป็นพิเศษผู้ที่เคยลงทุน หรือทำธุรกิจจะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่า และอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสรับทรัพย์จากการเสี่ยงโชคในรูปแบบต่างๆ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายหากใจร้อนใจใหญ่เกินไป อาจทำให้เงินไหลออกอย่างรวดเร็ว สำหรับการงานและความสำเร็จ โอกาสที่ดีจะมาถึงผู้ที่รอการเลื่อนตำแหน่ง หรือรางวัล จะมีโอกาสสมหวัง และผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้พบลูกค้าใหม่ หรือพันธมิตรที่จะช่วยขยายงาน การวางแผนอย่างรอบคอบ และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยให้ความสำเร็จเกิดเร็วขึ้น ด้านความรักและความสัมพันธ์ผู้มีคู่รักแล้วจะมีช่วงเวลาแห่งความเข้าใจและความอบอุ่น คู่รักจะสนับสนุนและช่วยเหลือกันอย่างใกล้ชิด สำหรับผู้โสดโอกาสพบคนที่ถูกใจมีสูง โดยเฉพาะผู้ที่ออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือมีการทำกิจกรรมสังคมสุขภาพเดือนนี้ แนะนำให้ใส่ใจเรื่องความเครียดและการพักผ่อน การทำสมาธิหรือการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยเสริมพลังบวก และเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า เคล็ดลับเสริมดวงหนึ่ง พกเครื่องรางหรือของมงคลที่เกี่ยวกับโชคลาภ เช่น พระเหรียญหรือหินนำโชคสอง ทำบุญเกี่ยวกับการให้ทานหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ จะช่วยเสริมบุญบารมีและโชคลาภเข้าตัวสาม รักษาความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับเพื่อนร่วมงานและครอบครัว เพราะจะนำพาโชคดีเข้ามาในชีวิต อาจารย์ขอเตือนว่าทุกสิ่งที่กล่าวมา เป็นโอกาสทองที่เปิดให้สำหรับท่านที่พร้อมรับและรักษาสมดุลชีวิต ใครที่ประมาทหรือใจร้อนเกินไปอาจพลาดโอกาสดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาพลังบุญบารมี และการเปิดรับโชคลาภ ท่านผู้ติดตามทุกท่านเมื่อเดือนตุลาคม เริ่มหมุนเข้าสู่กลางเดือน พลังบุญบารมีที่ท่านได้สะสมมาตลอดชีวิต จะเริ่มส่งผลชัดเจนในหลายด้านโดยเฉพาะด้านโชคลาภและการเงินเดือนนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินของท่านจะมีความคล่องตัวสูงขึ้น เงินที่เคยติดขัดจะเริ่มไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจากงานประจำ ธุรกิจส่วนตัวหรือแม้แต่การลงทุนที่เคยรอผลตอบแทนสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเดือนนี้ดาวโชคลาภส่องแสงชัดเจน ท่านอาจได้รับโชคจากการเสี่ยงทายต่างๆ แต่ควรเลือกให้ดีไม่ควรใจร้อน ควรใช้สติประกอบการตัดสินใจ และพิจารณาอย่างรอบคอบ ด้านการงานพลังดาวในเดือนนี้ ช่วยให้ท่านมีความคิดสร้างสรรค์ และการวางแผนที่เฉียบคม การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานจะราบรื่นขึ้น มีโอกาสได้ไอเดียใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ที่สามารถสร้างรายได้และความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ผู้ที่รอเลื่อนตำแหน่งหรือรางวัล จะเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจน แต่ต้องอดทน รักษามาตรฐานการทำงาน และไม่วู่วามด้านความรักและความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างคนรักจะมีความอบอุ่นและเข้าใจกันมากขึ้น หากมีเรื่องเข้าใจผิด หรือมีปัญหาเล็กน้อย จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ง่าย และผู้โสดมีโอกาสพบคนถูกใจ โดยเฉพาะคนที่สนใจท่านจริงจัง และเข้ามาจากสังคมรอบตัวสุขภาพ เดือนนี้ควรระวังเรื่องความเครียดสะสม การพักผ่อนให้เพียงพอ และการดูแลร่างกายด้วยอาหารที่มีประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดินโยคะ หรือว่ายน้ำ จะช่วยเสริมพลังบวก ทำให้ร่างกายแข็งแรงและจิตใจสงบ เคล็ดลับเสริมดวงหนึ่ง ทำบุญเกี่ยวกับเด็กและผู้ยากไร้ จะช่วยเสริมโชคลาภและบุญบารมีให้ไหลเข้าตัวสอง พกเครื่องรางที่เกี่ยวกับโชคลาภ เช่น พระเหรียญหินมงคลสีเขียว หรือสีทอง จะช่วยเสริมความมั่นคงด้านการเงินสาม ปรับบ้านหรือโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย แสงสว่างเพียงพอจะช่วยดึงพลังบวกเข้ามาสี่ สวดมนต์หรือทำสมาธิทุกวันจะช่วยเสริมพลังจิต ทำให้ท่านมีสติและตัดสินใจเรื่องสำคัญได้แม่นยำ อาจารย์ขอเน้นย้ำว่า บุญบารมีของท่านคือกุญแจสำคัญในการเปิดรับโชคลาภ การงานและความรัก หากท่านรักษาความดีและมีวินัยในชีวิต โอกาสทองที่เข้ามาในเดือนตุลาคมนี้ จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้ โชคลาภและการเงินที่ไหลเข้ามาท่านผู้ติดตามทุกท่านเดือนตุลาคมนี้ โชคลาภและการเงินของผู้ที่เกิดปีมะแม จะเริ่มปรากฏชัดเจนมากขึ้น เงินที่เคยติดขัดหรือชะงักจะเริ่มมีความคล่องตัวผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้พบลูกค้าใหม่ๆ และอาจได้รับคำแนะนำหรือการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้มีประสบการณ์สำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคดาวโชคลาภในเดือนนี้ ส่องแสงชัดเจน การเสี่ยงทายต่างๆ อาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจ แต่ต้องใจเย็น ใช้สติและพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ควรตัดสินใจด้วยความรีบร้อน เคล็ดลับเสริมโชคลาภทำบุญเกี่ยวกับอาหาร หรือสิ่งของแก่ผู้ยากไร้ พกเครื่องรางที่เสริมโชคลาภ เช่น พระเหรียญหรือหินสีเขียวและทอง จัดโต๊ะทำงานให้สะอาด และสว่างจะช่วยให้พลังเงินทองไหลเข้ามา การงานและความสำเร็จ ด้านการงานเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ ผู้ที่รอเลื่อนตำแหน่งหรือรางวัลจะเริ่มเห็นสัญญาณชัดเจน การวางแผนและความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จ ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้พบพันธมิตรใหม่ หรือโอกาสในการขยายงานเคล็ดลับเสริมความสำเร็จในการงาน รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา วางแผนการงานอย่างละเอียด ใช้สติและความรอบคอบทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา หรือบริจาคอุปกรณ์การเรียนจะช่วยเปิดโอกาสและเสริมปัญญาในการทำงาน ความรักและความสัมพันธ์ผู้มีคู่รักแล้ว เดือนตุลาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความเข้าใจและอบอุ่น คู่รักจะสนับสนุนกัน และช่วยเหลือกันอย่างใกล้ชิด หากมีเรื่องเข้าใจผิดหรือมีปัญหาเล็กน้อย จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ง่าย ผู้โสดมีโอกาสพบคนถูกใจ โดยเฉพาะผู้ที่ออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกิจกรรมสังคม ความสัมพันธ์ใหม่มีโอกาสพัฒนาไปอย่างราบรื่น เคล็ดลับเสริมดวงความรัก ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กหรือผู้สูงอายุ พกเครื่องรางเสริมความรัก เช่น สีชมพู หรือหินโรสควอตซ์ เปิดใจและให้เวลาในการทำความรู้จักกับคนใหม่ จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง สุขภาพ และพลังจิต เดือนตุลาคมนี้ควรระวังเรื่องความเครียดสะสม และการพักผ่อนไม่เพียงพอ การทำสมาธิหรือการออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินโยคะ หรือว่ายน้ำจะช่วยเสริมพลังบวก ทำให้ร่างกายแข็งแรงและจิตใจสงบ เคล็ดลับเสริมสุขภาพ และพลังจิตนอนหลับให้เพียงพอและพักผ่อนระหว่างวัน ดื่มน้ำให้เพียงพอ และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ทำสมาธิหรือสวดมนต์เพื่อเสริมพลังจิต และความสงบพลังบุญบารมี เดือนนี้บุญบารมีที่ท่านสร้างมาจะช่วยเปิดทางในหลายด้าน หากท่านรักษาความดีมีความอดทน และใช้สติในการตัดสินใจ โอกาสทองในเรื่องการเงินการงานและความรัก จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เลขมงคลและการเสริมโชคลาภแบบเจาะลึก ท่านผู้ติดตามทุกท่านเดือนตุลาคมนี้ พลังบุญบารมีและโชคลาภที่ท่านสะสมมา จะส่งผลชัดเจนทั้งด้านการเงิน การงานและความสำเร็จ หากท่านวางแผนดีใช้สติในการตัดสินใจ โอกาสทองจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ที่สนใจเลขมงคล และโชคลาภเดือนนี้มีเลขที่เหมาะสำหรับเสี่ยงโชค หรือใช้เสริมดวงดังนี้ เลขเด่นโชคลาภ สอง ห้า แปด เลขเด่นด้านความรัก สาม เจ็ด เก้า เลขเด่นด้านการงานและความสำเร็จ หนึ่ง สี่ หก การนำเลขเหล่านี้ไปใช้สามารถทำได้หลายวิธี เช่นการพกของมงคลที่มีเลขเหล่านี้ การเลือกวันทำบุญ หรือใช้ในการเสี่ยงโชค แต่ควรใช้ด้วยสติอย่าประมาทด้านการเงินและการลงทุน เดือนตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่ดีในการปรับพอร์ตการลงทุน หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ผู้ที่เคยติดขัดเรื่องการเงินจะเริ่มเห็นผลตอบแทนผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวการขยายกิจการหรือหาลูกค้าใหม่จะมีโอกาสทอง เคล็ดลับเสริมโชคลาภหนึ่ง ทำบุญเกี่ยวกับอาหารและน้ำดื่มให้แก่ผู้ยากไร้สอง จุดธูปเก้าดอกทุกวัน พระเพื่อเสริมพลังบุญบารมีสาม พกเครื่องรางสีเขียวและทองเพื่อดึงโชคลาภและเงินทองเข้าตัว ความสัมพันธ์และการงาน ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานและคู่รักจะช่วยส่งเสริมโชคลาภและความสำเร็จ การรักษาความสัมพันธ์ให้ดีจะนำพาโอกาสดีๆ เข้ามาการงาน ความสำเร็จและการขยายโอกาส ท่านผู้ติดตามทุกท่านเดือนตุลาคมนี้ ด้านการงานของผู้ที่เกิดปีมะแม จะมีโอกาสทองหลายด้านการทำงานประจำจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ และอาจมีโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทาย แต่ให้ผลตอบแทนสูง ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสพบพันธมิตรใหม่ หรือขยายตลาดเพิ่มขึ้นเคล็ดลับเสริมความสำเร็จในการงานหนึ่ง วางแผนงานอย่างละเอียดและจัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจน สอง รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและลูกค้า สาม ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือบริจาคอุปกรณ์การเรียนจะช่วยเสริมปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ ความรักสุขภาพและความสงบจิตใจด้านความรักเดือนนี้ คู่รักจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น หากมีปัญหาเล็กน้อย จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ง่าย ผู้โสดมีโอกาสพบคนถูกใจ โดยเฉพาะในกิจกรรมสังคม หรือพบปะผู้คนใหม่ สุขภาพควรระวังเรื่องความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ การทำสมาธิ โยคะ หรือเดินออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยเสริมพลังบวก และทำให้ร่างกายแข็งแรง เคล็ดลับเสริมความรักและสุขภาพ พกหินโรสควอตซ์หรือสิ่งของสีชมพู เพื่อเสริมความรักทำบุญเกี่ยวกับเด็ก หรือผู้สูงอายุ นอนหลับให้เพียงพอและพักผ่อนอย่างสม่ำเสมอ สวดมนต์หรือทำสมาธิทุกวัน เพื่อเสริมพลังจิต พรยาวๆเสริมบุญบารมี และปิดคลิปเชิญติดตามช่อง ท่านผู้ติดตามทุกท่านเดือนตุลาคมนี้ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดรับโชคลาภ บุญบารมี และโอกาสทองในหลายด้านทั้งการเงิน การงานความรักและสุขภาพ หากท่านรักษาความดีใช้สติและวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ โอกาสดีๆ จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง พรยาวๆสำหรับผู้เกิดปีมะแมขอให้โชคลาภและเงินทองไหลเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง การงานประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ความรักอบอุ่น และมั่นคงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีสติและปัญญาในการตัดสินใจทุกเรื่อง และพบแต่สิ่งดีๆที่สอดคล้องกับบุญบารมีที่ท่านสร้างมา อาจารย์ขอเชิญทุกท่านติดตามช่องของเรา เพื่อรับคำทำนายดวงชะตา และเคล็ดลับเสริมดวงแบบเจาะลึกในเดือนต่อๆไปทุกท่าน สามารถนำคำแนะนำและเคล็ดลับไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อเปิดรับโชคดีและความสำเร็จอย่างยั่งยืน